มาดูการเตรียมความพร้อมของจังหวัดสงขลานะคะในการต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะ จังหวัดสงขลาได้เตรียมความพร้อมนะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ จังหวัดสงขลาได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครม.สัญจรณจังหวัดสงขลาที่กำหนดมีขึ้นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองศรีราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมีนางอุดมพรเอกเอี่ยมรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมด้วยนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายวิทยาจันเสนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
โดยที่ประชุมค่ะมีประเด็นหารือร่วมกันทั้งในด้านของสถานที่และการอำนวยความสะดวก การจัดนิทรรศการด้านความปลอดภัยและการจราจร ด้านระบบไฟฟ้าและการสื่อสาร การนำเสนออัตลักษณ์ด้านอาหาร รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อประโยชน์ของประชาชน โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เน้นย้ำในการเตรียมการในทุกๆด้าน เน้นในเรื่องของความพร้อมสำหรับการประชุม ความสะดวกปลอดภัยด้านจราจรและอื่นๆ ทั้งนี้จะมีการนัดหมายประชุมเตรียมความพร้อมครั้งถัดไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
เรื่องหลักๆคือ ไม่ว่าจะเรื่องรักษาความปลอดภัยเรื่องเตรียมความพร้อมห้องประชุมเนี่ย ได้ประชุมแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทาง เลขาครม.สั่งการอะไรทางจังหวัดรับมาทุกเรื่องและหลังจากนี้จะมีการเตรียมการและคิดว่าจะประชุมแนวทางปฏิบัติตอนแรกก่อนประชุมเนี่ยผมหนักใจเรื่องการจราจรแต่พอในที่ประชุมเนี่ยทาง ผู้การตำรวจได้ตอบที่ประชุมแล้วก็น่าจะไม่หนักใจอะไรแต่ขั้นแรกเนี่ย เราได้ทำคำสั่งมอบภารกิจ ให้ทางท้องถิ่นมอบภารกิจให้ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางเรื่องเส้นทางหรืออะไรต่างๆส่วนราชการเรายกร่างคำสั่งแล้วมอบภารกิจแล้วทาง คณะรัฐมนตรีมาที่นี่เนี่ย เขาจะให้โควต้าจังหวัดละห้าสิบล้านซึ่งตรงนี้เนี่ยงบประมาณลงในพื้นที่เราเนี่ยรวมทุกจังหวัดน่าประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ล้านเป็นโชคดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดข้างเคียงก็มั่นใจว่าเราจะได้รับงบประมาณเร็วๆนี้นะครับ